สวัสดีค่ะ สวนมารีจ้า สวนมารีจ้า วันนี้วันที่เท่าไหร่ดี <laughs> มารีลืมวัน เนาะ มิถุนายนนั่นแหละ ประมาณ28หรือเปล่า พามาชม ทุกทีเคยพามาชมแต่แบบว่าแปลงสวยๆเนาะวันนี้พามาชมแบบที่รกๆนะคะ คือมารีทำ อันนี้แปลงบ้านสี่ทิศนะคะส้มไข่ดาวนะคะส้มไข่ดาว ตอนนี้แทบจะไม่เห็นต้นเลยค่ะ นะคะ มารีทำไปยังไม่ถึงเดือนค่ะหญ้าตึมเลยนะคะ อย่าคิดว่าเอ๊ะทำอะไรเนาะมารีทำอะไรสวยจังเลยสวยทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะกว่าจะออกมาสวยได้ก็ เอาการนะเพราะว่า อีกไม่กี่วันมารีก็คงจะเข้ามาจัดการหญ้าในแต่ละแปลงนะคะแต่ละแปลงดูซินี่ดูซินี่ แทบจะไม่เห็นแปลงต้นไม้มารีเลยดีนะเขายังมีดอกให้เห็นแบบเป็นสัญลักษณ์อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ว่านี่คือแปลง <laughs> นะคะหญ้าตึมเลยนะคะอันนี้นี่แปลงบัวดินนะคะแปลงบัวดินนะคะ แทบจะไม่เห็นหัวต้นไม้เลยนะคะหัวต้นไม้ก็คือ หัว อันนี้แปลงคือแปลงบัวดินนะคะได้ยินเสียงตึ๊กตึ๊กตึ๊กไหมคือเสียงนะเครื่องปั่นน้ำนะคะน้ำบาดาลขึ้นสู่แท้งนะคะขึ้นสู่แท้งตัวนี้นะคะน้ำบาดาลเจาะบาดาลตรงนี้นะคะ คือเครื่องปั่นน้ำใส่แท้งตรงนี้แล้วก็จะปล่อยกระจายออกไปหน้าสวนหน้าสวนหนึ่งก็คือน้องชายจะเปิดร้านขายต้นไม้ดอกไม้ประดับที่เขามีอยู่ที่บางส่วนมารีก็เอามาฝากไว้ที่นี่ให้น้องขายให้นะคะ ก็คือแปลงนี้จะเป็นแปลงบ้านสี่ทิศทั้งหมดเลยนะคะ คือชมคือแทบจะไม่มีความงามเนาะ แต่ตัวนี้ก็คืออะไรล่ะ พับพึงอะไรอะ พับพึงใบพายอะไรนี่แหละ เนาะ ลืมชื่อสวยไหมคะ สวยไหมคะ นะคะจะพาไปชมไม้ข้างรั้วเนาะไม้ข้างรั้ว อันนี้คือมาชมพามาชมความรกของหญ้าเนาะไม่ถึงเดือนค่ะไม่ถึงเดือนอุ้ยโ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 ย ไม่ถึงเดือน แล้วก็จะมีกระเจียวบานแล้วนะเดี๋ยวจะพาไปชมกระเจียวด้วยนะคะ อันนี้ไม้ข้างรั้วนะคะ ไม้ข้างรั้วตอนนี้หญ้าตึมเลยทั้งหมดเลยจะต้องมาทำ นะคะ อันนี้คืออะไรอะ พนมสวรรค์ นะคะ ดอกพนมสวรรค์ ก็จะเป็นไม้โบราณ แต่ที่นี้เดี๋ยวนี้เขาไม่โบราณแล้วค่ะเขาจะเป็นธุรกิจเสร็จแล้วเขาจะตัดชำอะไรยังไงออกมาจำหน่ายอยู่ นะคะ พนมสวรรค์นะคะ สวยค่ะ สวยมาก ตกปีมาเขาก็จะมาดอกแบบเนี้ยค่ะ พอดี ต้นไม้ต้นนี้มาดั้งเดิมตั้งแต่มารีมาจับจองตรงนี้เลยนะคะ คือพนมสวรรค์นะคะ มีหลายช่อดอกค่ะ มีหลายช่อดอก มีหลายช่อดอกเนาะ มีหลายช่อดอกเป็น แต่ก่อนมีช่อดอกเดียว ตอนนี้มี3 4 5 6 7 8ทั้งหมดมี8ช่อดอกแล้วตอนนี้นะคะ มี8ช่อดอกแล้ว นะคะ เดี๋ยวพาไปชมกระเจียวนะคะ กระเจียวเริ่มออกดอก สะพรึงมากนะคะ สะพรึงมาก อันนี้คือมารีมาเอาหญ้าออกเมื่อไม่ประมาณกลางเดือนนะคะ ก็เลยยังไม่สูงเท่าแปลงว่านสีทิศที่มานะคะ นู่นเลยนะคะ แปลงกระเจียว อันนี้แดงส้มนะ จะออกแดงส้มค่ะ นะคะ จะออกแดงส้ม ดอกนี้ก็ออกก่อนอลังมากนะคะ อยากให้ชมความอลัง สวยงามไปด้วยกันนะคะ อันนี้คือหญ้านี่คือจะบางนะ อีกแปลงว่านสีทิศยังไม่บางเท่าไหร่เนาะ หนามากเลย หนามาก ถอนหญ้า ต้นลูกติดมือมาด้วย ต้นลูกติดมืออย่างนี้เนาะ อันนี้ยังมีลูกไม่เยอะค่ะนะคะ เดี๋ยวจะถ้างั้นก็จะขยายพันธุ์เลยดีกว่า นะคะ ถ้าต่อไปในหลายๆอีก 2-3 ปีข้างหน้าก็คงจะเยอะเดี๋ยวเขาคงจะได้แบ่งขายให้พี่น้องไม่ราคาไม่สูงนะคะ เดี๋ยวพาแวะไปชมไอ้พนมสวรรค์อีกมุมหนึ่งนะคะ พนมสวรรค์อีกมุมหนึ่ง เขาสวยมาก แล้วมีต้นเล็กอยู่ข้างล่างนะต้นเล็กอยู่ข้างล่างกำลังจะมา ต้นเล็กอยู่ข้างล่างน่าจะเป็นตามไหลที่แบบไหลจากกอใหญ่ไปนะคะ ไหลจากกอใหญ่เนี่ยค่ะ ไหลจากกอใหญ่ลงไปนู่นนะคะ อย่าล้มนะฝนมาอย่าล้มนะ นะคะ สวยมาก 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 เสียงเบาไปไหม ไม่เบานะคะ อันนี้จะเป็นกองวัสดุที่เราซื้อมานะคะ เขามาส่งนะคะ ราคารู้สึกว่าจะอยู่ที่วัสดุตัวนี้ก็คือ เป็นกากน้ำตาลนะคะ กากน้ำตาลนี้ซื้อมารถ10 ล้อดัมหนึ่งนะคะ กากน้ำตาลตัวนี้คือ เป็นกากน้ำตาลที่แบบ ใส่แทนขี้วัวได้เลยนะคะ กากน้ำตาลตัวนี้คือใส่แทนขี้วัวได้เลย ใส่แทนขี้วัวได้เลย แล้วก็สวยมากนะคะ ไม่ต้องซื้อขี้วัวนะคะ เป็นกากน้ำตาลที่เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะ อันนี้จะซื้อมารถดั้ม10 ล้อหนึ่งค่ะนะคะ อันนี้ต้นนี้ที่เริ่มสวยแล้วต้นนี้นะคะ คือเหลืองปิยาธรนะคะ อันนี้ชมพูพันทิพย์นะคะ ชมพูพันทิพย์นี่ก็เริ่มปลูกตั้งแต่เล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้ว แต่ต้นชมพูพันทิพย์เนี่ย คนไม่มีพื้นที่ไม่แนะนำให้ปลูกนะคะ เพราะเป็นไม้ที่เปราะบางนะคะ ชมพูพันทิพย์นะคะ ชมพูพันทิพย์เป็นดอกแล้วค่ะ ปีนี้มารีตัดกิ่งลงเยอะเลย เพราะว่าเป็นไม้ที่เปราะบางมาก ลมมาก็หักค่ะ ไม่แนะนำให้ปลูก ถ้าคนไม่มีพื้นที่นะคะ อันนี้เป็นกระเจียว อันนี้เป็นกระเจียวอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ทานได้ กระเจียวน้ำผึ้งอะไรเขาน่ะนะคะ มารีก็เก็บดอกไปหลายรอบแล้วล่ะนะคะ เก็บดอกไปจิ้มนะคะ จิ้มสด จิ้มสดก็ได้นะคะ วันนี้ขอแค่นี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป เดี๋ยวมันจะโหลดลงยากเนาะ วันนี้ขอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ให้พี่ๆน้องๆชมอย่างมีความสุขนะคะ มีอะไรที่ผิดพลาดติติงมาได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มารีนะคะ กดติดตามด้วยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนอีกครั้งนะคะ เกี่ยวกับหญ้ารกๆนะคะ สวัสดีค่ะ